ผืนป่าห้วยขาแข้ง ตำนานเล่าขานถึงสมบัติลับที่ถูกซ่อนไว้ ใครๆก็ว่ามันเป็นแค่เรื่องโม้ แต่ฉันไม่เชื่อ วันนี้ฉันจะพิสูจน์ว่ามันมีอยู่จริง ทางนี้ทางนี้ ฉันเจออะไรบางอย่าง ฉันตะโกนเรียกเพื่อน ดูนี่สิ รอยสลักบนต้นไม้ เพื่อนพยักหน้า เหมือนแผนที่เลย นี่มันของจริงใช่ไหมเนี่ย เราเดินตามรอยสลักไปเรื่อยๆ ลึกเข้าไปในป่า เสียงนก เสียงแมลงดังระงม จนกระทั่งเรามาถึงถ้ำลึกลับ นี่ไง ทางเข้า ฉันอุทาน ข้างในถ้ำมืดสนิท เราจุดไฟฉายส่องสำรวจ ผนังถ้ำเต็มไปด้วยภาพวาดโบราณ ดูนี่สิ ภาพพวกนี้บอกใบ้ถึงตำแหน่งของสมบัติ เพื่อนชี้ให้ดูภาพวาด เราไขปริศนาจากภาพวาดทีละภาพ จนในที่สุดก็มาถึงจุดที่ซ่อนสมบัติ เป็นหีบไม้เก่าผุพัง เปิดเลยไหม ฉันถามด้วยใจเต้นระรัว เพื่อนพยักหน้า เราช่วยกันเปิดหีบ สิ่งที่อยู่ในนั้นไม่ใช่ทองคำหรืออัญมณี แต่เป็นบันทึกโบราณ สมบัติที่แท้จริงไม่ใช่ทรัพย์สิน แต่เป็นความรู้และความทรงจำ ฉันอ่านบันทึกเสียงดัง ถึงแม้เราจะไม่ได้สมบัติเป็นเงินทอง แต่การได้ค้นพบความลับของห้วยขาแข้ง ก็เป็นการผจญภัยที่คุ้มค่าแล้ว